แสดงตัวในโรงประชุมเนี่ยมันแปลว่าถูกกดดัน
ก็
อำนาจอื่น
ต้องถามว่าทำไมเขาไม่มาแล้วเหตุอะไรที่ทำให้ท่านไม่มาเนาะถ้าท่านไม่ได้มาด้วยตัวท่านเองก็คงไม่เป็นไรแต่ถ้ามีเหตุที่ทำให้ท่านไม่มาก็ต้องถามว่าเหตุอะไรเนาะ แต่ว่าก็ต้องไปดูแหละว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
มีกล้วยไหมครับรอบนี้
โอ้ตอบไม่ได้หรอกนะอันนี้เราก็ไม่รู้นะเพราะเราก็อยู่แต่ในห้องประชุมเนาะแต่กาแฟอร่อยมาก
อย่างผบ.เหล่าทัพเนี่ยฮะก็ขาดประชุมไปหลายคนเหมือนกันอันนี้ต้องมาโหวตไหมฮะ
โอ้ผมคิดว่าก็เป็นเรื่องของสำนึกในหน้าที่อ่ะถูกไหมล่ะก็เขาไม่มาประชุมก็ไม่ได้ถูกหักเงินเดือนนี้ถูกไหม แต่ว่าเขาได้ข่าวว่าเขาคืนเงินเดือนนี่ แต่ว่าสำนึกในหน้าที่มันก็ต้องมีถูกไหมเหมือนว่าก็ต้องถามคนที่มีตำแหน่งหน้าที่แหละ ถูกไหมล่ะใช่ไหม
ค่ะเมื่อสักครู่นี้เป็นการเปิดใจของคุณวิโรจน์
ครับ
ลักขณาอดิศรนะคะที่สื่อมวลชนพยายามจะถามคำถามว่าเรื่องที่สวไม่มานะคะไม่แสดงตนหรือว่าลาไปนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเสียงสำคัญเลยคือเสียงสวไม่ผ่านด่านของสวเนี่ยก็คือเป็นทางตันตอนจบวันนี้นะคะสำหรับคุณพิธานะคะคุณวิโรจน์ยังอยู่กับสื่อมวลชนในเวลานี้นะคะเชิญค่ะ
อืม ครับ ครับ อืม
ผมคิดว่าเอางี้ก่อนนะคือเรื่องของการแก้ไขกฎหมายประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนี่ยเราชี้แจงกับประชาชนเนี่ยอย่างชัดแจ้งตรงไปตรงมาอธิบายเหตุผลทุกเวทีผมคิดว่าถ้าเราให้สัจจะกับประชาชนคือไม่ใช่แค่การแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เท่านั้นเนาะแต่อะไรก็ตามที่เราให้สัจจะไว้กับประชาชนไม่ว่าจะเรื่องของมีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงแล้วก็อีกหลายๆเรื่องผมคิดว่าการรักษาอุดมการณ์การรักษาสัจจะที่ให้ไว้กับประชาชนเนี่ยผมคิดว่านี่คือเรื่องที่สำคัญที่สุด ถ้าผมก็ยืนยันตรงนี้อีกครั้งว่าถ้าเราเอาเรื่องของตำแหน่งแห่งที่และการเข้าสู่อำนาจเป็นหลัก แล้วเราพร้อมที่จะ กลืนน้ำลายตัวเองถมน้ำลายลดฟ้ากลืนคำพูดที่เคยให้ไว้กับประชาชนผมว่า เราไม่มีความจำเป็นต้องมีพรรคก้าวไกลอะใช่ไหม
แปลว่ายอมหักแต่ไม่ยอมงอไหมครับแบบนี้
ผมคิดว่าเรารักษาสัจจะที่ให้ไว้กับประชาชนแล้วเรามีจุดยืนคงจุดยืนเดิมที่มั่นคงที่ให้ไว้กับประชาชนดีกว่าคือ คำว่ายอมหักไม่ยอมงอมันเหมือนกับว่า มันมีเงื่อนไขที่เกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วนตรงนั้นแล้วเราก็ยืนยันในเงื่อนไขที่เพิ่งผุดขึ้นมาแล้วไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไม่ยอมประนีประนอมถูกไหมแต่ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ นโยบายต่างๆรวมทั้งการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เราชี้แจงกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาตลอดถูกไหมแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่อยู่ดีก็ผุดขึ้นมาเป็นเงื่อนไขใช่ไหมเป็นเงื่อนไขเดิมเป็นเงื่อนไขที่ทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับ ผมว่าตรงนี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของการยอมหักไม่ยอมงอนะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราแจ้งอยู่แล้วถูกไหมถูกไหมแล้วอยู่ดีปรากฏว่า เราต้อง ทำลายจุดยืนตัวเอง ลบสัจจะตัวเองเขียนด้วยมือลบด้วยเท้าเพื่อเข้าสู่อำนาจโอ้ยไม่ต้องมีก้าวไกลหรอกอย่างนั้นใช่ป่ะ
พี่โรจน์คะก่อนหน้านี้พรรคก้าวไกลยืนยันมาตลอดว่าได้คะแนนเสียงสวเนี่ยเพียงพอให้คุณพิธาเป็นนายก แต่ว่าวันนี้คะแนนเสียงจากสวมันมีแค่10กว่าเสียง ตรงนี้ต้องไปพูดคุยกับทีมเจรจาไหมคะว่ามันเกิด
ก็คงต้องพูดคุยกันนะแต่ว่าต้องยอมรับนะครับ
เดี๋ยวขอตัวคุณวิโรจน์หน่อยนะครับ
แต่ก็ต้องพูดกันว่าแต่ 2-3 วันนี้มันก็
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
มีเหตุการณ์ที่ผิดปกติเนาะแล้วก็มีหลายท่านที่ไม่มาเนาะใช่ไหมครับก็คงต้องวิเคราะห์นะครับ
ขอบคุณนะครับไปไหนต่อพี่เพชรเดี๋ยวไปไหนต่อเดี๋ยวไปประชุมกันแป๊บหนึ่ง